ซี นะคะ ที่วัดบ้านพะเนานะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะคะมาตามนัดตามสัญญานะคะวันนี้นะคะ จานแมวพ่อแมวนะคะสามสองสี่นะคะหกสองสองสี่บนล่างสามตัวบนล่างหมดเลยนะคะ เอฟ ซี คะค่ะตอนนี้ก็นัดปล่อยนะคะแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อแมวปู่ขาวนะคะท่านผู้ชมเนาะที่วัดบ้านพะเนานะคะหลังจากที่ อ่ะมี เสียเล่นะคะท่านผู้ชมเนาะเสียเล่ถูกเป็นล้านเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะกับแนวทางพ่อแมวนะคะความฝันวันนี้นะคะก็จะมีดนตรีนะคะคณะใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชมนู่นนะคะ มาเล่นนะคะที่วัดบ้านพะเนานะคะให้กับภูเขานะคะได้ ได้ดูได้ชมกันนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะภาพบรรยากาศนะคะฝนตกยังไงนะคะก็จะมีผู้คนนะคะที่มานะคะเพื่อจะได้โชคได้ลาภนะคะท่านผู้ชมเนาะ กับพ่อแมวปู่ขาวนะคะภาพบรรยากาศนะคะให้ดู ก่อนนะคะก่อนที่ท่านจะปล่อยตัวเลขนะคะท่านผู้ชมคะ ที่ศาลปู่ขาวนะคะ
ขอน้ำปู อ่าขอเพิ่งบุญบารมีเพิ่น เพิ่นมักซอยลูกซอยหลาน จะมีเพียงแค่ล่างกับบน งวดนี้พี่น้องฮู้กันแล้วบ่
ยังจ้ะ
ยังค่ะ
ฮู้แล้วบ่ สิถือน้ำเขาบ่ล่ะคือนั่งซื่อๆอยู่ เออเดี๋ยวดอกเจ้าหากสิบ่เอาหลาย
ก็องค์ปู่แหละเนาะ องค์ปู่ให้ก็คือถูกล่ะ <chuckles>
คันบ่ทันมีคนฮู้ แต่ว่าสิบ่ได้ปล่อยดอกเลขนี่มันคือสีดังแฮงแล้วล่ะ นี่ คือโตเพิ่นให้ก็สิเป็นโตนี้ เนี่ย ตั้งแต่ต้นงวด เลขออกวีดเพิ่นก็ไม่ให้เลยล่ะปูนี่บ่ได้ยาก ซื้อกันละบ่ อ่าบัดนี้มาอีกมื้อหลังเพิ่นก็ไปย้ำให้อีก นี่ แต่บัดนี้ได้มื้อมื้อมื้อคืนวาน เพิ่นเข้าไปหาผมนี่เพิ่นไปให้ เฮ็ดบ้านเลขที่ให้กูแหน่พี่น้องไปมาเพิ่นสิได้ไปกราบไปไหว้เพิ่นก็สิได้เอิ้นหา
สี่หนึ่ง
เออเพิ่นให้เฮ็ดตัวนี้บ้านเลขที่เพิ่นว่า สิว่าจั่งใด เออบ่ต้องเฮ็ดโก้เฮ็ดงามดอกเอาไม้อัดผุๆมาเขียนไว้ก็ได้
น้อง
อ่า ถ้าแม่นเฮ็ดบ้านเลขที่ให้กูถ้าตัวนี้มันบ่งามให้มึงเอาตัวนี้มาใส่เด้อ ว่าจั่งใดล่ะ ฮะ มันออกลาวออกต่างประเทศเหมือนละเด้ ที่นี่เพิ่นก็ย้ำกับผมว่ามันยังตัวใดแล้วมันบ่ทันออก
จ้า
กูจับไว้ให้มึงหั่นล่ะ คือจับไว้ให้ตัวอื่นมันก็ออกไปเหมือนเขาก็นำกันละไปแล้วล่ะมื้อนี้ เนี่ยมันยังอยู่ตัวนี้เองบ่ทันออกเลขงวดนี้ถ้า สี่หนึ่งสามบ่มาถ้าสี่บ่มาหกมา เลขล่างมันสินำแปดมาก่อนเด้อ เด้อระวังเนี่ยถ้าบ่แปดหกกันแปดสองเลขล่าง บ่ไปเฮ็ดจังไดก็บ่ไปสูงเลขปูอยู่ในนี่
จ้า
เออหมู่เจ้าระวังให้ดีแม่ล่ะท่าน
หันมาดีนะพ่อ
อืม มันโหบอยากพลิกไปพลิกมาย้อนบ่ทันได้อยู่โต
จ้า
<laughs> เห็นบ่ เพิ่นมาให้เฮ็ดบ้านเลขที่ให้เพิ่นเพิ่นก็ยังมาให้เฮ็ดตัวนี้อีกอีกนี่ ให้เรียกเอามึงจะเอาสี่เอ่อหกมาใส่ก็ได้คันมันบ่งามก็เอาสี่มาใส่บ้านเลขที่ก็ได้ มันก็มาลงกับเลขพอดี เด้อ
จ้า
แต่ผมเองผมบ่พันธงได แต่ผมหันบอกว่ามีเท่าใดก็ซื้อ ขายเขายักสองสองไปซื้อ อย่าไปแปลได้หรอกที่ว่าเก้าสอง งวดนี้หมู่เจ้าก็สิได้มาอีก
สา
เนี่ย
ใจเด้อปู่
เบิ่งให้ดี ระวังแน่ อืมระวังนี่เด้อนี่หนึ่งก็ได้หนึ่งกับศูนย์ก็แต้มเดียวอยู่ดอก คิดว่าดอกว่ามันเคยเป็นจังซั่น นี่ล่ะโตเพิ่นให้แต่เพิ่นมาคุ้มให้ว่าให้เฮ็ดบ้านเลขที่ให้เพิ่นนี่เป็นหยังจังสิมาให้เฮ็ดตัวนี้เนี่ยบ้านเลขที่นี่
จ้า
เฮ็ดจังได ก็เพิ่นสิให้เลขคือใด ผมก็บ่ฮู้ แต่ผมฮู้ว่ามันคือสิออกตัวนี้เท่านั้นเอง ผมบ่แม่นคนไปหมุนเด้ เออแต่ว่าผมผมหลิงในใจผมว่าจังไดมันก็ต้องมาตัวนี้ถ้าบ่มาตัวนี้ก็มาตัวนี้เลขงวดนี้
ไม่ไปทางโน้นนะ
อย่าไปซื้อหลายอย่าไปซื้อหยายครับ อาจารย์แต่ละอาจารย์บ่แม่นน้อยๆเด้ เป็นเลยร้อย อ่าผมบ่บิดบ่เบี้ยนบ่เบี้ยวออกจากเพิ่นเพิ่นให้ตัวใดผมบอกพี่น้องไป แต่งวดนี้มันก็สิออกตัวนี้ล่ะสองนี่ ถ้าบ่ตัวนี้ก็มาตัวนี้ ระวังให้ดี
ว่าจะเป้าหันเด้อพ่อ
ว่าสิบ่ปล่อยดอกที่ตนพี่น้องมาแต่ทางไกลฟ้าฝนก็ตก
แม่น
เออไปเบิ่งเอา
พ่อเอ้ย
เห็นล่ะเนาะ ผมบ่อยากให้ซื้อได้เลขเล่านี่ผมยันไปขัดกับครูบาอาจารย์มันหลายโพด
แม่น
ปล่อยให้เขาไปเนี่ย
แม่นละองค์ปู่
เออเฮาอย่าไปหากินทางเดียวกัน
แม่น
เขาขายปลาทูเฮาก็ขายปลาแดกไป
จ้า
เออ แม่นว่าล่ะ
แม่นจ้า
เข้าใจเนาะ
เข้าใจจ้า
นี่ตัวนี้ก็จังแต่เลขออกวินได้เด้อ ปู่เนี่ยคันเลขออกปั๊บจังย่ำแรง ย่ำคืนนี่เราสิเข้าไปบอกเลย นี่ แต่มื้อนั้นเพิ่นสิเขียนให้เพิ่นสิเขียนให้ตัวนี้ เลขล่างเพิ่นสิเขียนให้หกสาม แต่ว่าย่านย่านมันพลิกขึ้น อ่าหกสามเก้าสามก็ได้
แม่นจ้ะ
มันก็มาตัวเดียวกัน เดี๋ยว มักบ่
มักจ้า
มักอยู่
มักจ้า
เออ มักก็ซื้อเด้อ
จ้า
เออบ่มักก็บ่เป็นหยังไม่ฮอดเครื่องทางก็โยนถิ่มลงน้ำไป ตัวนี้ ของอยู่บนละทั้งชายแดนก็ดี ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนำคุ้มครองเด้อบ่ว่าแต่สิเป็น เจ้าหน้าที่ดูแล ทั้ง เพิ่นขาเพิ่นมีกันก็ดี นำไปคุ้มครองปกป้องรักษาเพิ่นเด้ ที่บ่ได้ทำมาหากินหายากก็ดี ก็เรื่องของเฮาแม่นบ่ บ้าถือเจ้าเลขซุงวดนี่ก็สิไปสนใจคำคน
มากราบไหว้ขอให้ได้หลายๆให้เขา
เออ
ส่งคำคาถาเขาเรื่อยเด้อหลวงปู่สาธุ
ผู้ใดฮู้อยู่มันบ่ซื้อเอาก็เรื่องของมันตัว
จ้า
แม่นบ่ล่ะ
จ้า
อ่าอยู่นี่เลขอยู่นี่ผมก็บ่เคยพันธง อ้าวล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์นี่มีเออ
ไปเลยไปเลย
เขาบ่ได้เซาขายง่ายดอก มีน้อยเฮาก็ซื้อน้อยอย่าไปเป็นหนี้เป็นสินเพิ่น อ่าลูกหลานห้องแอวกินบ่มีให้มันกินมันก็เป็นทุกข์อีกเด้ มีห้าร้อยก็จงไว้แหน่จักสองร้อยซื้อจักสามร้อย เออ
จ้า
งวดนี้พี่น้องก็มาหลายหลายบ่ว่าแต่สิเป็นอืมต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี
ขอว่าจะให้ ให้หลวงปู่ออกมาให้ตรงๆสาธุ
อ่าขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ก็ดีนำคุ้มครอง ปกป้องรักษาญาติพี่น้องเด้อไปใส่มาใส่ก็ให้มีแต่โชคแต่ชัย อ่าทำมาหากินก็อย่าให้ขาดให้เขินอย่าให้ทุกข์ให้จนให้รวยรวยสุขคน อายุมั่นขวัญยืนให้ลูกให้หลานได้พึ่งพาอาศัย มันบ่แม่นดอกบางคนก็สิว่าบ่ไผล่ะสิรอดตายบ่มีไผตายอันอยู่รอดดอกเนาะมันตายสุคนแต่ว่ามันสิช้าหรือเร็วนั่นล่ะครับ แต่ผมเองผมก็ยังบืนบืนเนี่ยลางเที่ยผมว่าโอ้ยมันสิอยู่หม่อมพรรษาบ่ว่าซั่น อยู่อยู่อยู่สู่เพื่อพี่น้อง ถ้าพี่น้องว่าได้กินได้อยากเฮ็ดจังได หมู่เฮาสิไปนั่งกินให้พี่น้องนั่งอยากนั่งหิวอยู่มันก็เป็นทุกข์เด้ครับ มีเท่าใดเฮาก็แบ่งกันกินไป ลูกผมก้อนหนึ่งก็กัดได้สามครึ่งแบ่งกัน สิไปเอาแต่ อิ่มเจ้าของก็บ่ไหวเด้ มีหยังเฮาก็เบิ่งกันดูแลกันเด้อ อ่าพี่น้องที่มานี่ เคยได้ติดตามอยู่บ่
ติดตามอยู่
บ่มันเป็นจั่งใด เว้าดีเว้าม่วนบ่
ก็เห็นอยู่
เว้าม่วนจ้
ที่
เห็นคลิปเมื่อวาน
คัน
า
เนี่ย
คันบ่ม่วนก็บ่ต้องเบิ่ง
คลิปเมื่อวานเนี่ยเห็นม่วน
ปิดถิ่มไป เออถ้ายังมีความเมตตาสงสารจานแมวปู่ขาวกับเบิ่งไปติดตามไปเรื่อยๆคบกับผมเนี่ยเบิ่งมันคบกันมือเดียวเบิ่งกันบ่ออก ต้องเบิ่งกันไปจักสี่ห้ามื้อว่าไผสิใจสปอร์ต เนาะ ผมก็บ่มีหยังจะว่าหวังพี่น้องใดคือเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องอยากให้พี่น้องได้สิได้เป็นล้านเป็นแสนผมก็บ่เคยว่าเอามา สี่หมื่นห้าหมื่นบ่เคยมี
แม่นค่ะ
แล้วแต่พี่น้องจะให้ดอกกาแฟป๋องหนึ่งก็เอาคันเว้าแล้วก็อยากแล้วเด้อบัดนี้ บ่ทันได้กินอยู่
หลวงปู่อยากจากแล้ว
คันว่าได้กินแล้วความร้อนมันขึ้นแล้วเด้
เออ
อันที่มานี่ก็คือ
ปานใดก็มีบ่ล่ะ
มาด้วยความศรัทธา
จ้า
เออมาด้วยความน้ำจิตน้ำใจบ่ว่าได้หยังครับถ้าเฮาเคารพนับถือเนี่ย ใบไม้หล่นอยู่ข้างทางเฮายกใส่หัวเอาไปก็เป็นของขลังได้
แม่นค่ะ
นั่นแหละ ลองคบกับปู่ขาวจานแมวนี่ไปเรื่อยๆเบิ่ง แต่ผมก็ได้เว้าได้คุยกับปู่แล้วล่ะ เพิ่นก็บอกว่าในสามเดือนเนี่ยสิซอยเหลือญาติพี่น้องให้เต็มที่ เออ เพิ่นก็บอกว่าต่อไปเนี่ยเฮ็ดหยังบ่พอได้มึงก็สิได้ มึงอยากได้หยังก็สิได้ เพิ่นก็รับ